สวัสดีครับ เรื่องราวของสงครามในยูเครนตอนนี้อาจจะกำลังเดินมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำประกาศแค่ประโยคเดียวคำสัตย์ปฏิญาณของรัสเซียที่บอกว่าจะไม่มีวันคืนดินแดน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าคำพูดนี้มันมีความหมายจริง ๆ ซ่อนอยู่อย่างไร แล้วมันจะส่งผลต่ออนาคตของความขัดแย้งนี้ไปในทิศทางไหน นี่แหละครับคำพูดที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ มาจากปากของรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ลาฟรอฟเลย สังเกตนะครับว่านี่ไม่ใช่ภาษาทางการทูตที่พูดจาคลุมเครือ แต่เป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนมากๆ เรียกว่าเป็นการปิดประตูใส่หน้าการเจรจาใด ๆ ก็ตามที่เกี่ยวกับดินแดนที่ยึดครองไปแล้ว แบบสนิทเลย เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เราลองมาแกะรอยคำประกาศของมอสโกกันให้ลึกลงไปอีกหน่อยดีกว่าว่า จริง ๆ แล้ว สารที่พวกเขาอยากจะส่งไปให้ยูเครน และประชาคมโลกได้รับรู้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ รัสเซียไม่ได้มองว่าดินแดนเหล่านี้เป็นแค่พื้นที่ยึดครองชั่วคราวอีกต่อไปแล้วนะ แต่ได้ผนวกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอย่างเป็นทางการไปเลย นั่นหมายความว่าในมุมมองของเครมลินเนี่ย การสู้รบที่เกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ใช่การรุกราน แต่คือการปกป้องดินแดนของตัวเอง ซึ่งมันเปลี่ยนสมการของสงครามไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ แล้วรัสเซียเขาใช้อะไรมาเป็นเหตุผลสนับสนุนจุดยืนนี้ล่ะ สไลด์นี้สรุปให้เห็น 3 ประเด็นหลักๆ เลยครับ อย่างแรกเลยก็คือการปฏิเสธข้อเสนอเจรจาทุกรูปแบบ 2 คือการอ้างความชอบธรรมจากประชามติ ที่ชาติตะวันตกมองว่าเป็นการจัดฉากขึ้นมา และสุดท้ายคือการสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาใหม่ว่า นี่ไม่ใช่สงครามรุกราน แต่เป็นการปกป้องอธิปไตยของรัสเซียเองจากโลกตะวันตก และเพื่อไม่ให้ใครเข้าใจผิดนะครับ โฆษกของเครมลินเองก็ออกมาตอกย้ำย้ำแบบชัดๆเลยนะว่า สารนี้เป็นสารเดียวกัน นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความเห็นของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นนโยบายที่เป็นเอกฉันท์ที่มาจากศูนย์กลางอำนาจสูงสุดของรัสเซียเลย แน่นอนครับ พอมี action จากฝั่งหนึ่งก็ต้องมี reaction จากอีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าทางยูเครนเขาตอบโต้เรื่องนี้ยังไง คำตอบจากฝั่งยูเครนก็ต้องบอกว่าชัดเจนและแข็งกร้าวไม่แพ้กันเลยครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้มองว่าการยอมเสียดินแดนไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ย มันไม่ใช่หนทางที่จะนำไปสู่สันติภาพ แต่มันคือการยอมจำนน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับไม่ได้โดยเด็ดขาด เป็นการตอบโต้ที่เรียกว่าอยู่คนละขั้วกันเลย สไลด์นี้สรุปภาพทางตันของความขัดแย้งนี้ได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้แค่มองเรื่องเดียวกันในมุมที่ต่างกันนะ แต่เหมือนกับว่ากำลังใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริงคนละชุดกันเลยทีเดียว ฝั่งหนึ่งบอกว่านี่คือดินแดนรัสเซีย อีกฝั่งบอกว่านี่คือดินแดนยูเครน ในเมื่อจุดเริ่มต้นยังไม่ตรงกัน การจะหาจุดร่วมเพื่อเจรจาสันติภาพมันก็เลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ทีนี้คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่าการที่รัสเซียออกมาประกาศจุดยืนแข็งกร้าวขนาดนี้เนี่ย มันมีเป้าหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ มันเป็นแค่การแสดงท่าทีทางการทูตเฉยๆ หรือว่ามันมีนัยยะทางยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งกว่านั้น เอาล่ะครับมาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้ว เราจะมาถอดรหัสกันครับว่าเบื้องหลังท่าทีที่แข็งกร้าวแบบนี้ มันมีเกมการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์อะไรซ่อนอยู่กันแน่ คือบรรดานักวิเคราะห์เขามองว่านี่ไม่ใช่แค่การแสดงท่าทีธรรมดานะครับ แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลย มุมมองแรกจาก International Crisis Group มองว่านี่คือเกมจิตวิทยาครับ เพื่อทำให้ยูเครนและชาติพันธมิตรเกิดความรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ มุมมองที่ 2 จาก Carnegie Moscow Center ชี้ว่านี่เป็นสารที่ส่งถึงคนในประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าสงครามครั้งนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจน และมุมมองสุดท้าย มองว่านี่คือสัญญาณทางการทูตที่บอกกับโลกดัง ๆ ไว้เลยว่า รัสเซียจะไม่เจรจาเรื่องดินแดนอีกต่อไปแล้ว และพอเอามุมมองทั้งหมดมารวมกันเนี่ย เป้าหมายสูงสุดของเกมนี้ก็คือ สิ่งนี้เลยครับ คือความพยายามที่จะตอกย้ำการยึดครองให้กลายเป็นข้อเท็จจริงทางภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไป เพื่อบีบให้โลกต้องยอมรับสถานะใหม่นี้ในท้ายที่สุด ไม่ว่าจะด้วยกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ก็ตาม ทีนี้คำประกาศพวกนี้มันไม่ได้จบอยู่แค่ในกระดาษหรือในห้องประชุมนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงถึงสถานการณ์ในสนามรบเลย เรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในพื้นที่จริง ข้อมูลจากภาคสนามก็ยืนยันตรงกันเลยครับว่ารัสเซียไม่ได้พูดอย่างเดียว แต่ลงมือทำด้วย พวกเขาเสริมกำลังป้องกันรอบเมืองยุทธศาสตร์อย่างเมลิโทโพลและมาริโอโพลอย่างแน่นหนา นำอาวุธที่ทันสมัยขึ้นอย่างโดรนและขีปนาวุธความแม่นยำสูงเข้ามาใช้มากขึ้น แล้วก็ยกระดับระบบป้องกันภัยทางอากาศของตัวเอง ทั้งหมดนี้ก็คือการสร้างป้อมปราการที่จะทำให้การทวงคืนดินแดนของยูเครน มันเป็นไปได้ยากขึ้นทุกวัน และแน่นอนครับว่าท่ามกลางเกมการเมืองและการทหารทั้งหมดนี้ คนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือประชาชนธรรมดาธรรมดาที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้น มีรายงานถึงปัญหาวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่รุนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนพลังงานขาดแคลนอาหาร ไปจนถึงการถูกจำกัดเสรีภาพในการเดินทางด้วย พอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอยคำถามก็คือ แล้วอนาคตของความขัดแย้งนี้มันจะไปจบลงที่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้ครับมีคำคำหนึ่งที่นักวิเคราะห์เริ่มพูดถึงกันเยอะมาก และมันก็น่ากังวลมากๆครับ คำนั้นก็คือ frozen conflict ครับ หรือที่เราแปลตรงๆว่าความขัดแย้งที่ถูกแช่แข็ง คือลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนภูเขาไฟที่ดูภายนอกสงบลงแล้ว แต่ข้างในเนี่ยยังไม่ดับสนิท การสู้รบใหญ่ ๆ อาจจะหยุดลง แต่พอมันไม่มีข้อตกลงสันติภาพ ความตึงเครียดมันก็เลยยังคุกรุ่นอยู่ใต้พื้นผิว และพร้อมที่จะปะทุขึ้นมาใหม่ได้ทุกเมื่อ ที่น่ากังวลก็คือนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แต่มันเหมือนเป็น playbook หรือเป็นคู่มือที่รัสเซียเคยใช้มาแล้ว และก็ได้ผลด้วย เราได้เห็นรูปแบบเดียวกันนี้มาแล้วในมอลโดวาตั้งแต่ปี 1992 และในจอร์เจียปี 2008 ซึ่งความขัดแย้งเหล่านั้นก็ยังคงถูกแช่แข็งมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือภาพอนาคตที่นักวิเคราะห์หลายคนกังวลว่าจะเกิดขึ้นกับยูเครนเช่นกัน คำประกาศของรัสเซียครั้งนี้เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อครับว่า จริง ๆ แล้วสิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี่ มันเป็นแค่ความขัดแย้งเรื่องพรมแดนธรรมดาธรรมดา หรือว่ามันคือจุดเริ่มต้นของสงครามแห่งเจตจำนงที่จะกำหนดหน้าตาของระเบียบโลก ไปตลอดศตวรรษที่ 21 นี้กันแน่